ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ไปด้วยนะครับน้องๆ
ทุกคนโจชัวมีอะไรจะฝากด้วยตอนไปสอบ math
อ๋อก็คือว่าตอนผมไปสอบใหม่นะครับผมทำข้อสอบไม่ทัน คือแบบผมไล่เรียงตั้งแต่ข้อแรกทำไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกๆผมก็ทำได้หมดทุกข้อเลยแต่ว่า
ไปขาด
ใช่แล้วข้อไหนทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะเสียเวลาครับแล้วก็ ทำให้ผมแบบลนเวลามันเหลือเวลาน้อยๆนะครับผมก็แนะนำว่า สมมติถ้าข้อไหนทำได้ให้ง่ายๆอะทำไปก่อนเลยครับแล้วมันถึงจะทัน
อันนี้ออกไหมครับ หา volume
ออกครับ แบบนี้แหละครับแต่ผมได้เป็น sphere
โอเค มีรูปให้ไหมหรือมีแค่ตัวอักษร
มีรูปครับ
โอเค อันนี้ล่ะ มีไหมครับ อ่ะ สมการ
แบบนี้มีครับ
มีเยอะไหมลูก
ไม่เยอะครับ
โอเค โอเค 10 ข้อนี้ อันเนี้ยค่อนข้างครบเป็นแนวนะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนเนาะว่าไอ้ที่พี่เอามาเนี่ย ทุกคนที่แบบ อายุยังไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะ เตรียมตัวเองได้นะครับ แล้วก็ใครที่จะเริ่มต้นไปสอบก็ไปสอบ math ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าไม่ยากนะครับ ข้อแรกข้อสอบจริงอะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขใช่ปะ
ใช่
มีเรื่องอะไรบ้าง ทศนิยมมีไหม
แล้วหนึ่งผม มันจะมีพวก
เศษส่วน
แบบทศนิยมบวก
โอเค
ทั่วไป
ทศนิยม เศษส่วน รูทมีไหมครับ
รูทมีครับ
ยกกำลังมีไหม
มีแต่ว่าไม่ยากครับ
โอเค โอเค
ข้อแรก
อ่ะ ครับ 5 ข้อนี้ต้องกดส่งก่อนปะหรือย้อนกลับมาได้
ๆย้อนไม่ได้ครับต้องส่งก่อนแล้วก็ข้ามไป part ต่อไปกลับมาไม่ได้ครับ
โอเคครับ จ้ะ แล้วก็ step ข้อที่ใช้เครื่องคิดเลข มีประโยชน์ไหมเครื่องคิดเลขในข้อสอบ
มีประโยชน์ครับแต่ว่าต้องดูไปหน่อยเพราะว่ามันต้องคลิกเอาอย่างเดียว
โอเค โอเคครับ สูตรมีประโยชน์ไหมครับ
สูตรมีประโยชน์ครับ
อ่ะ โจกดที่ Formula Sheet ขึ้นมา Formula Sheet อันไหนบ้างที่บอกเพื่อนไปเลยว่าให้ทำความเข้าใจก่อนที่จะเข้าไปสอบ Area เนี่ย มีไหม
Area มีครับ
วงกลมออกไหม
วงกลมออกแต่ว่าผมได้ของ sphere ครับก็ต้องดูพวก
Sphere
Surface area อะไรนี้ด้วย
ห้ามสับสนระหว่าง SA กับ V เนาะ เพราะมันอยู่บรรทัดเดียวกันให้แยกแยะดีๆ
ใช่ครับ
นะครับ มี sphere ของ S SA ของ sphere ก็คือ 4 pi r กำลังสอง โอเคนะครับ Surface ก็คือพื้นที่ผิวเนาะ โอเคครับ ด้านล่างออกไหมครับ เรื่อง Data Mean Median Range
มีครับ
มีอะไรครับ
มี เออ
Median
น่าจะมีทั้งสองอย่างนะพี่ไป
มีทั้ง mean ทั้ง median โอเค
ครับ แล้วก็
ดูเรื่อง algebra บ้าง
algebra อันนี้ต้องจำไปเลยครับ slope
โอเค y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1นะก็กดดูได้
ใช่ครับ
intercept ออกไหมที่ y เท่ากับ mx บวก b มีกี่ข้อ
มีครับ มีหลายข้อมีทั้งเป็นตารางด้วยครับ
บางทีมันนำเสนอในรูปตารางไงเด็กๆ ตารางแล้วก็กราฟ โอเคนะ quadratic formula ออกไหมโจ ลบ b บวก
Quadratic มีครับแต่ว่า เอาแทนค่าเอาเลยง่ายกว่า
ใครไม่อยากใช้สูตรให้แทนค่า โอเค
ใช่ครับ
พีทาโกรัสต้องใช้ไหม
ประหยัดเวลา พีทาโกรัส มันมีข้อหนึ่ง ที่มันจะถามว่าสูตรคิดยังไงแต่ว่าเราไม่ต้องคิดเอง
โอเค
ก็คือมีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บ
โอเค เรื่องกำไรดอกเบี้ยร้อยละฝากถอนเงินออกไหม
ข้อนี้ผมไม่เจอครับ
ไม่มีนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราคลิก close แล้วก็ ไปดู 10 ข้อนี้นะครับ ทุกคนครับ ใครที่ยังไม่สอบแมทอ่ะ มันจะมีโมเดลให้ทำฟรีสำหรับคนที่ยังอายุไม่ถึงอ่ะ ก็เข้าไปทำได้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง มาข้อแรกเลย ข้อแรก ถามเรื่องเงินเรื่องทอง โจไหม โจเจอข้อแบบนี้ไหม
มีคล้ายๆอย่างเงี้ยครับ
โอเค ไป ต่อไปเรื่องนี้มีไหมครับ
อันไหนครับข้อสองเหรอ
ครับ คลิก next ไปเลยลูก เอาเลขไปแทนค่าหา value
มีครับ
โอเค ประมาณกี่ข้อได้อย่างนี้
ประมาณสองสามข้อ
โอเค มาอีกแล้ว ข้อที่แบบไม่ต้องการคำตอบอ่ะ
แบบนี้มีพี่ไป
กี่ข้อได้
ประมาณข้อหนึ่งมั้ง
ข้อหนึ่งนะครับทุกคน เขาเรียกว่าเป็นการหา expression หรือว่าการคิดนั่นเอง ข้ออย่างนี้ออกไหมลูก ค่าแรงค่าจ้างเงินเดือนเงินทอน
อ๋อครับ
โอเค กี่ข้อได้
ข้อสองข้อ
โอเค เป็นตารางอย่างนี้มีไหมบอกเพื่อนๆหน่อย เพื่อนๆจะได้ดูไป
มีเยอะมีเยอะครับ
เป็นกริดนะทุกคน ก็คือให้เราอ่านข้อมูลให้เข้าใจเนาะ ต่อไปครับ ข้ออย่างนี้มีไหมครับ ให้เติมช่องลากเติม
มีครับลากไปเติม
drag and drop ก็ต้องใช้ความรู้เรื่องสมการเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็สังเกตเอานะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เป็นปัญญาชาวก็คือต้องใช้สูตรไปหาเนาะ มีไหมคล้าย
มีครับ
ๆ มีนะ หาพื้นที่ไงทุกคน ต้องใช้สูตรหาพื้นที่แล้วก็มาแก้ข้อนี้ ต่อไปข้อนี้ออกไหม ข้อที่ให้คลิก
คนไหนสนใจ
แบบนี้ก็
กราฟ
หลักสูตร GED
มีครับ
มีนะ
ก็ DM มาเลยนะครับ
โอเค
อายุ 16 ก็พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทันที กับหลักสูตรที่ฮิตที่สุดตอนนี้ GED General Education ทางลัดสู่ความสำเร็จของเด็กม.ปลาย หรือต่อยอดเข้าจุฬา ธรรมศาสตร์ เกษตร มสว ศิลปากร และมหาวิทยาลัยของรัฐชั้นนำหลักสูตรอินเตอร์ หรือมหาลัยเอกชนทุกแห่ง จ่ายครั้งเดียวจบที่ Future Tutor